มันทำให้คนที่เริ่มต้นด้วยการเป็นลูกจ้างนั้นมีโอกาสศึกษามองเห็นจุดเด่นจุดด้อยของตัวเองครับ เพราะถ้าไม่เริ่มต้นทำอะไรเสียทีก็จะไม่รู้จักตัวเองดีพอ บางคนเนี่ยอีตอนยังไม่โชว์ฝีมือดูเหมือนว่าจะเจ๋ง แต่พอลงมือทำแล้วกลับห่วยแตก สวัสดีครับ ก็จริงอยู่นะฮะ แบบเศรษฐีคนเฒ่าคนแก่เขาบอกว่า ถ้าใครอยากรวยก็ต้องทำธุรกิจ หรือว่าเป็นเจ้าของกิจการ ถึงจะมีโอกาสร่ำรวยกับเขาได้ ถ้าชีวิตนี้เป็นอยู่แค่ลูกจ้าง โอกาสที่จะร่ำรวยก็รู้สึกว่าจะเป็นเรื่องยากเย็นแสนเข็ญเสียเหลือเกิน แต่จะว่าไปนะครับ บรรดาเฒ่าแก่ใหญ่หรือว่านักธุรกิจมืออาชีพ เขามักจะให้ลูกหลานที่ยังอยู่ในวัยหนุ่มสาวเนี่ยได้เริ่มต้นชีวิตด้วยการเป็นพนักงานหรือลูกจ้างเสียก่อน ซึ่งทั้งที่จริงแล้วเขาสามารถให้ลูกหลานเริ่มต้นสืบทอดธุรกิจ ให้ไปเป็นผู้จัดการฝึกหัดหรือไปอยู่ฝ่ายบริหารได้เลย แต่เขากลับไม่ทำครับ เขาให้ลูกหลานไปเป็นพนักงานเล็กๆ หรือไม่ก็เป็นเบเสียก่อน ซึ่งการเป็นลูกจ้างนั้นมันก็มีข้อดีอยู่หลายเรื่องนะครับ เรื่องแรกก็คือทำให้ได้รู้จักเรื่องที่มันเป็นอนุภาคเล็กๆ อันนี้จะว่าไปแล้วก็เป็นพื้นฐานก่อนที่จะไปดูแลเรื่องใหญ่ๆนะฮะ เราจึงได้เห็นลูกหลานนักธุรกิจใหญ่ระหว่างเรียนเนี่ยอาจไปฝึกงานตามบริษัท หรือไม่ก็ไปเป็นเด็กเสิร์ฟเด็กบริการอยู่ตามร้านอาหาร อันนี้ถือว่าได้ฝึกเรื่องความอดทน การทำงานตามคำสั่งของหัวหน้า ได้เรียนรู้งานระดับล่างๆก่อน อันที่สองก็ทำให้ได้รู้จักคุณค่าของเงินมากขึ้นด้วยครับ แบบว่าชัดเจนเลยนะฮะว่าเงินทองเป็นของหายากต้องลำบากทำแทบตาย รวมไปถึงจะได้รู้ซึ้งถึงใจด้วยว่าคำค่าจ้างนั้นมันไม่ได้ผันแปรโดยตรงกับใบปริญญา หรือว่าวุฒิการศึกษาของเรานะฮะ แต่ความจริงนั้นเขาดูกันที่ความสามารถมากกว่า ดูว่าเรามีผลงานได้สร้างกำไรให้กับธุรกิจมากน้อยเพียงไร อันที่สามมันทำให้คนที่เริ่มต้นด้วยการเป็นลูกจ้างนั้นมีโอกาสศึกษามองเห็นจุดเด่นจุดด้อยของตัวเองครับ เพราะถ้าไม่เริ่มต้นทำอะไรเสียทีก็จะไม่รู้จักตัวเองดีพอ บางคนเนี่ยอีตอนยังไม่โชว์ฝีมือดูเหมือนว่าจะเจ๋ง แต่พอลงมือทำแล้วกลับห่วยแตก หรือบางคนเห็นหงิมๆแต่กลับทำงานได้ดีมีฝีมือใช้ได้ อันที่สี่ถ้าไปเป็นลูกจ้างในธุรกิจหรือว่าอาชีพที่เราสนใจที่คิดจะไปทำจริงจังในอนาคตน่ะก็ทำให้เราได้ประสบการณ์ที่เกี่ยวข้องโดยตรง แล้วก็อาจทำให้เราค้นพบว่าเราเองนั้นชอบหรือไม่ชอบในสิ่งที่เราจะทำหรือไม่ ให้เราได้ตัดสินใจดีขึ้นครับ 5. มันก็เป็นโอกาสพัฒนาตัวเองได้นะฮะ เพราะการเริ่มต้นที่เป็นลูกจ้างจะได้หัดสร้างวินัยในตัวเองสร้าง mindset ที่ถูกต้อง เราก็มีโอกาสก้าวหน้าเติบโตได้ หรือบางคนสามารถสะสมเงินทองเอาไว้เป็นทุนทำธุรกิจที่ใฝ่ฝัน รวมถึงการสร้าง connection เอาไว้ล่วงหน้าด้วย อันนี้ก็ดีนะฮะ 6 ข้อดีของการได้เข้าไปเป็นลูกจ้างอีกอย่างก็คือทำให้เราได้เข้าใจความจริงที่ว่างานหนักนั้นไม่ได้ทำให้คนรวยครับ ถ้าทำงานแบบเน้นใช้แรงอย่างเดียวเนี่ยก็ไปไหนไม่รอดหรอกฮะ เข้าตำราที่เขาว่าขยันผิดที่10 ปีก็ไม่รวยยังไงครับ และข้อสุดท้ายข้อที่7แทบไม่น่าเชื่อนะครับว่าหลายคนได้ประสบการณ์อันเนี้ย นั่นก็คือการเป็นลูกจ้างใครเขาก็ตามแต่ จะรู้ซึ้งเลยว่าไม่มีใครในโลกนี้แล้วจะ take care ดูแลเราได้ดีเท่ากับพ่อแม่ สังคมภายนอกยังไงยังไงก็ไม่อบอุ่นเหมือนกับสังคมในครอบครัวหรอกฮะ ดังนั้นอย่ารีบร้อนเป็นเถ้าแก่หรือว่าเจ้านายโดยที่ไม่ได้ผ่านการเป็นลูกน้องมาก่อน มะม่วงบ่มนะยังไงก็อร่อยสู้มะม่วงสุกเองตามธรรมชาติไม่ได้หรอกฮะ จริงไหมครับ ทุกวันขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต THANK's วรสิทธิ์